ในเมืองธรรมวดี แห่งกัปปการอันรุ่งเรือง พระราชโอรสพระองค์หนึ่งเสด็จอุบัติ เพื่อเป็นกระบอกเสียงแห่งสัจธรรมในโลกอันมืดมัว พระองค์ทรงพระนามว่า พระนารทพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่ 12 แห่งพระวงศ์สัมมาสัมพุทธะ พระองค์คือโอรสของพระเจ้าสุทัฏฐะและพระนางอามิตา ทรงครองราชย์กับพระนางวิสาขา มีพระโอรสนามว่าสุเตตวันนะ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม พระองค์จึงทรงออกบรรพชา บำเพ็ญเพียรอยู่เพียง 10 เดือน ใต้ต้นสาละ พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่กว่าจะถึงจุดนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนานถึง 4 อสงไขยกับ 100,000 กัป ด้วยจิตแน่วแน่ในพระโพธิญาณ พระองค์ทรงดำรงพระชนม์อยู่ถึง 90,000 ปี โปรดเวไนยสัตว์นับอสงไขย ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ อุทยานนันทาราม พระนารทพุทธเจ้า คือพระศาสดาผู้เปล่งเสียงธรรมก้องกังวานในใจผู้แสวงหาทางหลุดพ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครั้งหน้าเราจะพาท่านไปพบกับพระพุทธเจ้าองค์ที่ 13 พระปทุมุตตรพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมีแสนอสงไขย